สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะ เมื่อนี้ก็มาพอกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าค่ะ เมื่อนี้ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะเมื่อนี้เนาะ ตัวเลขแนวทาง จากเซียนลุย นี่ เซียนอย่างนี้ค่ะ จากเซียนลุนนะคะจากเซียนลุน โค้งสุดท้ายจากเซียนลุนเด้อจ้าจากเซียนลุนเนาะโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดจ้า ตัวเลขจากเซียน ลุนนะคะ ตัวเลขจากเซียนลุนเด้อจ้าโค้งสุดท้ายเด้อ โค้งสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ที่พอเพิ่น ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายละ โค้งสุดท้ายจะเป็นเลข สามตัวบนอย่างเดียวค่ะ ที่พอส่งมาให้ก็จะเป็น สามตัวบนอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะโค้งแรกพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเป็นเลขสองตัว บนล่างนะคะ เป็นเลขสองตัวบนล่างรอบนี้เป็นเลขสามตัวอย่างเดียว พอพอแม่แม่ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าสาวจอยเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณตัวเลขจาก เซียนรุ่นเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้ เอามาลงกับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยเนาะค่ะให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า ไต่ตองก่อนซื้อเนาะค่ะถ้าเลขตัวใดมักก็ค่อยจัดเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขสามตัวบนเนาะค่ะ เป็นเลขสามตัวบน โค้งสุดท้ายนะคะอย่าลืมเด้อว่าโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วเลขสามตัวพ่อเพิ่นเข่านะเข่า ห้าเก้าสามมันบ่พอมันออกเนาะ เข่าสามตัวตรงแล้วค่ะ อย่าลืมว่าของพ่อเข้าสามตัวตรงนะ ดังสนั่นเมืองเลยนะคะ เซียนรุ่นนี่ดังสนั่นเมืองมีทุกช่องนะคะ ที่เอาตัวเลขของพ่อเพิ่นเอาไปลงเนาะค่ะเนาะ มีทุกช่องนะ สามตัวก็มีบ่กี่คู่ดอกค่ะ ก็ให้ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เน้นทุกคู่เนาะค่ะเนาะ เน้นทุกคู่ มักทุกคู่ เฮาก็ลองเอาไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ เพื่อมันเข้าตัวหน้าหรือว่าตัวหลังก็ก็ได้เด้อค่ะ เป็นเป็นไปได้เนาะ เป็นไปได้ เป็นไปได้หมดค่ะ ลูกกลมๆอะไรก็ออกได้ <laughs> เนาะค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคน เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งค่ะ มาพูดคุยกันก่อน มาพูดคุยกับสาวจอยก่อนเด้อจ้า เป็นตัวเลขมาจากเซียนลุนนะจ๊ะ เป็นตัวเลขสามตัว สามตัวบนอย่างเดียว สามตัวบนอย่างเดียว ผู้ใดมักเลขบนเอาไปจับซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันได้เด้อจ้ะ งวดที่แล้วของพ่อเพิ่นเข้าสามตัวตรงนะ อย่าลืมเด้อค่ะว่าเข้าสามตัวตรงเด้อค่ะงวดบางยานี่ เข้าสามตัวตรงเลยนะคะ งวดนี้ก็มาอีก เรามาลุ้นกันว่ามันจะเข้าอีกไหมสามตัวตรงเนาะค่ะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ค่อยมาลุ้นลุ้นไปกับช่อง กับทางช่องค่ะ จับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้เลย สามตัว เพราะว่างวดที่แล้วของพ่อเพิ่นปล่อยมาเลขสามตัว มันเข้าห้าเก้าสามเนาะค่ะ อย่าลืมนะว่าเข้าห้าเก้าสามงวดนี้ก็ปล่อยมาอีกแล้ว มาสาวจอยจะเขียนให้เบิ่งเลยค่ะบัดนี้ เลขสามตัวบนมีอะไรบ้าง มีสามศูนย์ห้า แล้วก็สามหนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ อะไรอยู่นี่ เจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหกค่ะ เลขสามตัวของเซียนลุนมีแค่นี้แหละ เน้น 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 ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อจ้ะ มีแค่นี้แหละ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายของเซียนลุน ปล่อยสามตัวตรง โค้งสุดท้ายเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ โค้งสุดท้ายของเซียนลุนเด้อจ้า กะลองเอาไปพิจารณาค่ะ ว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจบ่ตรงกันบ่ที่อยู่ในใจถ้าตรงก็จัดเลยค่ะ ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทางช่องเอามาเป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดเบิ่งแล้วเบิ่งบ่ทันเนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า แคปหน้าจอไว้เลย แคปได้แคปเลยค่ะ กะทางช่องกะ ขอขอบบุญขอบคุณเซียน เซียนลุนเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขมาเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กะ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า ทางช่องกะขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะ มีโชค มีลาภไปกับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกันค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ค่ะ ทางช่องกะ ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ